เชฟจอมหอมครัวนี้สอนทำน้ำพริกผัดหมูสับนะครับ เป็นเมนูที่ทำกินกันง่ายๆ แกล้มกับผักเยอะๆนะครับ ไข่ต้มด้วยอีก กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ รสชาติถูกปากแน่นอน มาเริ่มหั่นมะเขือเทศหนึ่งลูกนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเตรียมกระเทียมสิบกลีบนะครับ หอมแดงสิบกลีบ รากผักชีอีกสองราก แล้วก็โขลกเลยครับ โขลกพอหยาบๆพอนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนมาเริ่มขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งกระทะจุดไฟ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำหอมกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อน ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ผัดให้เหลืองหอมได้ที่นะครับ เชฟก็จะเติมหมูสับลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ผัดให้หมูสุกนะครับ หมูเริ่มสุกแล้วก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่พริกป่นลงไปสามช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นี่กลิ่นมาเต็มไปหมดแล้วครับ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านแล้วครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ครั้งนี้ก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ ผัดจนมะเขือเทศเนี่ยเปื่อยเป็นเนื้อเดียวกับน้ำพริกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับน้ำพริกผัดของเรา โอ้โห ตักเสิร์ฟกับผักแน่นๆเลยนะครับ น่ากินมากๆครับ เจออย่างนี้เข้าไปข้าวจะไม่หมดหม้อได้ยังไงล่ะครับ อย่างนี้ โอ้โห ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากเลยครับ ทำง่ายกินง่าย ถูกปากแน่นอนครับ